ค่ะคราวนี้มาทำดอกจำปีจำปากันนะคะก็จะเป็นดอกในลักษณะแบบนี้ เป็นดอกแบบนี้นะคะ อันนี้เดี๋ยวเราจะใช้แค่6กลีบก็พอนะคะ อันนี้เราก็ตัดกลีบกระดาษมานะคะ แบบกลีบนี้เดี๋ยวครูจะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะว่าวิธีการตัดยังไงนะคะ คราวนี้เวลาเราเอามาวางบนผ้าเนาะให้เราวางเฉียงเฉียงนะคะ ให้เราวางเฉียงเฉียง ตัดเป็นตามแนวทะแยงมุมอย่างนี้นะคะ ใช้ผ้าตามขวางอะค่ะ เขียนแบบเลื่อนมาเรื่อยๆนะคะ ไปเรื่อยๆพอถึงชั้นบนเราก็เอียงเอียงเอียงไปอย่างนี้นะคะเอาหัวแหลมๆมาใส่ตรงช่องว่างมันนี้นะคะจะได้ไม่เปลือง นะคะเสร็จแล้วเราก็ตัด ตามแบบที่วาดไว้นะคะ จะได้ลักษณะแบบนี้ นะคะตัด6กลีบ นะคะแล้วเดี๋ยวเราจะใช้ตัวก้านสำลีนะคะเป็นตัว ที่อยู่ด้านในมันนะคะ คราวนี้เราก็จะใช้ตัวก้านสำลีนะคะเป็นไส้ในมัน เดี๋ยวเราจะตัดผ้า มาพัน ด้านในเอาเศษผ้าก็ได้นะคะ พันเป็น จุกด้านในมันนี้ทำเป็นไส้ตรงนี้ นะคะพันแหลมหรือพันห่อไปเลยก็ได้แล้วแต่เรา ประมาณนี้ นะคะ มาพันห่อไว้ก่อน ประมาณนี้ แล้วเราก็รวบ เราลืมทากาวแป๊บนึง พับสามเหลี่ยมอย่างนี้ ก็ห่อ เอาใหม่นะพับสามเหลี่ยมอย่างนี้ แปะลงมา แล้วก็ห่อ ก็รวบเข้า แต่แล้วใช้ได้มัด เสร็จแล้วก็ ใช้กาวทาด้วยนะคะ กาวทาไปแล้วเราก็เอาตัวนี้มาแปะ เสร็จแล้วก็มัด แล้วก็คล้อง ต่อไป แปะ3กลีบนะคะให้มันซ้อนกันนิดนึง ให้ตรงนี้มันเสมอกันนะคะตรงข้างล่างนี้เสมอกัน ปลายดอกมันจะได้เสมอกัน กลีบหนึ่ง เสร็จแล้วเราก็สับหว่างกันนะคะอีก3กลีบ ทากาวทุกชั้นนะคะ แต่พอดีอันนี้มันกาวมันเลอะออกมาละเนี่ยสับหว่างนี้นะคะ แล้วก็มัด และแบบนี้เสร็จแล้วตรงนี้เราก็ปิด ด้วยผ้าตัวนี้แหละนะคะ ทากาวปิด ใช้กาวลาเท็กซ์อันนี้กาวนี้ไม่ค่อยติดเท่าไหร่กาวใส ผ้านี้มันจะมีกาวอยู่แล้วนะคะเราสามารถใช้กาวติด มันก็จะติด จะได้ประมาณนี้ค่ะ เวลาเราใช้เราก็ตัดตรงนี้ออกนะคะ ค่ะสำหรับดอกจำปีจำปาตรงนี้นะคะที่จะสวมชั้นสุดท้ายของอุบะเนี่ย ให้เราเพิ่มจำนวนชั้นเข้าไปอีกนะคะก็คือเพิ่มเข้าไปอีกสัก4กลีบนะคะโดยรอบหรืออีก3กลีบก็ได้สับวางเข้าไปอีก3กลีบเพราะว่ามันจะได้หนาขึ้นมาหน่อยนะคะ อันนี้ก่อนที่เราจะ จบนะคะส่วนใครที่ต้องการให้มันหุบเนาะมันหุบบ้าง ก็ทากาวตรงโคนกลีบตรงนี้แล้วก็แปะเข้าไปตรงนี้นะคะ เพื่อไม่ให้มันบานออกมากก็ให้มันหุบเข้าไปอย่างนี้นะคะก็สามารถที่จะทากาวได้ เสร็จแล้วเดี๋ยวเรา ตัวเพิ่มเนาะ ทาปืนกาวได้เลย สับวาง ตรงนี้4กลีบก็ได้นะคะ3กลีบก็ได้แล้วแต่เรา เดี๋ยวครูจะลองใส่4กลีบนะคะโดยรอบ มันจะเกยนิดนึงนะคะถ้าใส่4กลีบมันจะเกยกันนิดนึงนะคะ หรือ จะเอาเท่ากันก็มาฝั่งตรงข้ามอย่างนี้นะคะ ติดฝั่งตรงข้ามเลย โดยไม่สนสับหว่างนะไม่ต้องไปสนสับหว่าง ติดให้เสมอกันกับฝั่งโน้นนะคะ ฝั่งตรงข้ามกัน อย่างนี้ก็ได้ อันนี้กรณีติดสี่กลีบนะ ก็จะได้กลีบที่หนาขึ้น ดอกที่หนาขึ้นนะคะ แล้วเดี๋ยวเราพันตัวนี้ไว้ด้วย จริงๆแล้วมันต้องทำผ้าสามเหลี่ยมมาแปะนะ แต่ครูพาทำผ้า อันนี้แหละ เอาเศษผ้ามาแปะนะคะ เดี๋ยวอันนี้เราก็จะตัดแล้วมันก็จะถูก นี่มันจะหนาขึ้น นะคะ ให้ทำเพิ่ม